สวัสดีครับวันนี้พบกับ Onet คณิตศาสตร์ม.ปลายปี '64 ข้อ 27 พัดฝากเงินที่สหกรณ์ออมทรัพย์จำนวน สามหมื่น โดยสหกรณ์ให้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และจ่ายดอกเบี้ยทบต้นทุก สี่ เดือน ถ้าพัดฝากเงิน แปด เดือนแล้วจะได้เงินฝากเพิ่มขึ้นกี่บาท ข้อนี้นะครับดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายทบต้นนะครับทุก สี่ เดือนก็คือ สี่ เดือนเนี่ยให้ดอกกลับมาเป็นต้นนะครับแล้วก็ทบไปเรื่อยๆอ่ะทุก สี่ เดือนก็แสดงว่าอะไรครับปีหนึ่งจ่ายกี่ครั้งครับหนึ่งปีจ่ายสามครั้งแสดงว่าครั้งละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่เดือนฝากกี่เดือนครับแปดเดือนก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองครั้งครับไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองครั้งนะครับอ่ะครั้งที่หนึ่งก็ดอกทั้งต้นก็คือ สามหมื่น คูณกับอะไรครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ก็เท่าไหร่ครับก็ สามหมื่น คูณ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ก็เป็น สามหมื่นสามร้อย อันนี้คือครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับครั้งที่สองก็เงินต้นเปลี่ยนครับเงินต้นเป็น สามหมื่นสามร้อย ได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คูณครับก็เป็น สามศูนย์หกศูนย์สาม เขาถามว่ามีเงินฝากเพิ่มขึ้นกี่บาทก็เพิ่มขึ้น หกร้อยสามบาทเป็นคำตอบโอเคนะครับข้อนี้ก็ง่ายๆประมาณนี้ครับ